รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety
เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
ตำรับแรกเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ แต่ว่าเอามาทำตำรับนี้แล้วอร่อยมาก นั่นคือปลาดุกต้มเค็ม แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ต่างประเทศนะ บังเอิญหาปลาดุกไม่ได้ เราเคยทำกับปลาแซลมอน โดยเฉพาะหัวปลาแซลมอน ก็อร่อยเหมือนกันเลยนะครับ For the first recipe, I will show you how to enjoy with the catfish. Uh, the name of the menu is catfish in soybean sauce. If you can't find the catfish in your country, maybe you can try with the salmon, especially the salmon head. Also wonderful taste. I try already.
หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลก
ทำไม่ยาก not difficult. Now I boil water already. Then the first step, we boil the catfish first. ต้มปลาดุกซะก่อนนะคุณผู้ชม I cut the catfish into this shape, so still have bone. ยังมีกระดูกนะหั่นตามขวาง ใส่ลงไป พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อย To kill the fishy smell ทำให้มันหายกลิ่นคาวก็นี่ตะไคร้ lemongrass break a little bit. This is garlic กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็หอมแดง shallot โอเค coriander root รากผักชี ground pepper พริกไทยป่นใส่ลงไปนะคุณผู้ชม This is my trick. I use instant ginger drink, ginger brand, one hundred percent ginger natural. คุณผู้ชมวันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะ เราใส่ขิงผงจินเจนที่คุณผู้ชมซื้อมาชงดื่มนี่แหละอุ้ยใส่ลงไปด้วยมันจะทำให้อาหารอร่อยขึ้นเยอะ แล้วก็กลิ่นดีดีที่สำคัญมันเข้ากันดีกับอาหารคาวๆ Ginger powder can kill the fishy smell very good.
ในขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน
So I add two small pack. ใส่ไปสองซอง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ Palm sugar or coconut sugar. It's a little bit sweet, but if you not enough sugar, when you boil the fish all soft and mash. เพราะฉะนั้นต้องใส่เข้าไปเยอะนิดนึงนะคุณผู้ชม ไม่งั้นปลาจะเละหมดเลยหวานหวานมันรัดไงปลามันจะได้แบบไม่เละนะคุณผู้ชมนะ Tamarind juice, sweet and sour น้ำมะขามเปียกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม Soybean sauce Healthy Boy Brand ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไป อาจจะดูเหมือนจะเยอะว้ายคุณพระคุณเจ้า อาจจะยิ่งศักดิ์เขาใส่อะไรกันบีบเอาบีบเอา ต้องอย่างนี้จริง ๆ นะคุณผู้ชม Quite a lot. And then For your unique flavor and color, dark brown a little bit. I use uh, sweet soy sauce. ใช้ซีอิ๊วดำนะ คุณผู้ชมเป็นซีอิ๊วหวาน ใส่ลงไปนิดหน่อย โอเค Then cover and turn the fire to medium uh, to a little bit low, not medium. คุณผู้ชมใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะ เคี่ยวไปประมาณ สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อย at least thirty minutes.
ไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่
ให้คุณพระคุณเจ้า กลิ่นของขิงเนี่ยกับเครื่องปรุงต่างๆ เวลาต้มออกมาแล้ว มันน่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชม มันเป็น unique นะ เพราะเราใช้ขิงผงนี่เอง You see the smell? Oh, so unique because the ginger, instant ginger, when mixed with all the fish and all already, after you cook for a while, you can have a very good smell in your kitchen. Now ready to serve, so I turn off the fire, prepare the rice. Oh, so now you can see that the fish is come like this. Be careful because it have the bone. คุณผู้ชมต้องระวังนะ ใครมี darling ไม่ใช่คนไทย อุ้ยตาย พวกนี้เขากินอะไรมีกระดูกไม่เป็น เดี๋ยวติดคอตายต้องพาไปโรงพยาบาลอีกเดือดร้อน น้ำแกงเนี่ยเข้มข้นมาก Very concentrate the taste of the gravy. And then decorate a little bit with coriander leaf. แต่งหน้าให้สวยสักนิดหนึ่งด้วยใบผักชีโอ้ตายแล้วน่ารับประทานมากเลย Look so nice. I really want to taste it now.
อร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็น อร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม